เย้ อูหล่ะล่ะขนมกับซอสแสนเผ็ด น่ากินจัง นี่มันไม่มากไปหน่อยเหรอ แน่ใจนะสเตย์เอาล่ะมากินกันเลยAmazing ยังไม่หมดนะ ฉันต้องการความเผ็ดร้อนกว่านี้อีก ไม่ให้เลือกเยอะเลยนะเธอจะเลือกอะไรก่อนนะ นี่สิน้ำว่านหางจระเข้แจ๋วเหรอนี่มันลูกโป่งกับน้ำไม่จริงใช่ไหมเนี่ยไม่ตลกเลยนะ ไม่รู้สิ คิดออกแล้ว อย่างนี้ต้องทำให้แตกสักหน่อยที่แท้ก็เป็นเจลลี่อยู่ข้างในนี่เอง รสบลูเบอร์รี่อร่อยจัง นี่หัวเราะฉันมากใช่ไหมอย่างนี้ต้องเจอนี่เลยหอนี่เธอทำบ้าอะไรของเธอ อย่างนี้ต้องล้างแค้น เธอจะต้องเจอนี่เลยเทรซี่ นี่เทรซี่โอเคหรือเปล่าเทรซี่ อร่อย อะไรต่อกันนะโคลาแจ๋วเลยกำลังอยากกินอยู่พอดีกินก่อนนะทุกหยดสดชื่นเวอร์ เอาละตาฉัน เดี๋ยวเจ๊จะโชว์ให้ดู เปิดฝาให้หมดเลย แล้วก็เทลงไปในแก้วไซส์ยักษ์แบบนี้เลย เอาละเทลงไป <laughs> ใช้เวลาหน่อยเดียวต้องใจเย็นๆเข้าไว้แก้วใหญ่ไปหน่อยนะใกล้เต็มแล้วซ่าทุกหยด ทำเพื่ออะไรอ่ะ ก็จะได้กินทีเดียวไง เอาละจะกินแล้วนะ ระวัง หมดซะแล้ว ยังไม่อิ่มเลย โอ้ ต้องใช้แผนนี้ ติดโลโก้ใหม่เข้าไปก็เรียบร้อย ดูดิขอกินอีกหน่อยแล้วกันนะเพื่อน แค่โกงนี้นิดหน่อยๆไม่เป็นไรหรอกนะ <laughs> เนียนมากนิดหน่อยแล้วกันนะค่อยๆหยิบเดี๋ยวจะโดนจับได้ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ยหายหมดแล้ว มันไม่รู้ เห็นแต่แป๊บซี่ ดื่มแป๊บ ทำไมเหมือนมีอะไรแปลกๆหรือเปล่านะ ฉันคิดไปเองนั่นแหละ รีน่า แดงหมดแล้ว เกิดอะไรขึ้นเหรอ ไม่ ภูเขาเละชัดๆเลยน่ากินเป็นบ้า ขอกินเลยก็แล้วกันนะ ไหนลองชิมดูสิ อร่อยจริงเหรอฉันก็แทบอดใจไม่ไหวแล้ว ไหน โอ้ นี่รสชาติจัดจ้านเชียวอ่ะ เป็นชาเลนจ์ที่ฉันชอบที่สุดเลยเรากินอีกดีมะเอาเลย มากินขนมเลกองเป็นภูเขานี่เลยนะ รอบนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยแต่ใครจะได้ไปกันล่ะ เอามาให้ฉันไม่ มันต้องเป็นของฉันสินี่อย่าแย่งกันสิสาวๆยัยไม่นะ ขนมหายไปหมดเลย ฮะนั่นใครอ่ะพวกเธอชอบแย่งกันเลยนะ ต้องถูกลงโทษด้วยการอดกินเลยแสนอร่อย ฮะฮะ เสียใจด้วยนะจ๊ะสาวๆก็บอกแล้วว่าอย่า <gasps> ใหญ่ไปไหนเนี่ยน่ากินมากเลยสเตฉันเลยอิจฉาพวกเธอจริงๆอร่อยโอ้ yes ตาจะแล้วล่ะเอาล่ะ <gasps> แม่เจ้าเว้ยทำไมเค้กถึงได้สวยขนาดนี้ เอาล่ะสาวๆรู้ใช่ไหมว่านี่เอาไว้สำหรับทำอะไรอ่ะสุดยอดเริ่มเลยแล้วกันนะโอ้ yes ฉันจะเริ่มตกแต่งเค้กแล้วนะ บีบเข้าไปแบบนั้นแหละน่ากินจุงสีเหลืองแบบนี้เข้ากับสีฟ้าสุดๆเลยเสร็จแล้วสเตซี่เธอได้ซอสเผ็ดแน่เลยอ่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวนะแกล้งดีกว่าฮะทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยสเตซี่ของเผ็ดมาผสมกับของหวานได้ยังไงอะ หยุดนะ เค้กของฉันพังหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยเฮ้ย จื๋ยไม่น่ากินแล้วอะ โทษทีฉันลืมตัว ฉันไม่ยอมเธอหรอกนะยายสเตซี่ระวัง เฮ้ยนี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย เป็นยังไงล่ะ ฉันแต่งหน้ามาเกือบ3 ชั่วโมงอย่าคิดว่าฉันจะยอมนะเฮ้ยระวังเข้าตาโอ้โหสีเขียวแบบนี้ฉันว่ารสวาซาบิแงอยากจะสู้กันจริงๆใช่ไหมฮะปาสีก็ได้เริ่มขึ้นนะบัดนี้สาวๆพวกเธอดูตลกจังเลยดูสีที่ติดอยู่บนหน้าดิ หน้าเธอตลกจังเลยนะสเตซี่ สนุกดีอะได้เวลาทำความสะอาด ไปก่อนนะ กระดิ่งเหรอแปลกจัง ตาฉันเปิดมั่ง ลองกดมะ ตาฉันก่อน ครับ ขนมส่งตรงมาจากฝรั่งเศสมาเสิร์ฟแล้วครับ เลิศน่ากินฝุดๆเลยอ่ะ เอาล่ะขอชิมหน่อย อร่อยฟินมากเลยค่ะอีกคำแล้วกัน เอาล่ะตาฉัน นี่เลยครับคุณรีน่า คุกกี้นรก ชื่อแปลกจังเลยอ่ะ น่ากินแกะเลยแล้วกันนะ ชอบ challenge นี้จังเลย อร่อยใช่ไหม หยุดไม่ได้ ยอมไม่ได้ ขอกินอีกที ขนมมาเสิร์ฟแล้วครับ ให้หมดเลยนะเจ้าคนสวยกินให้อร่อยนะครับ กินแล้วนะ หอมจังเลยอ่ะ ฉันกดบ้างดีกว่า วิ่งมาเสิร์ฟแทบไม่ทันนะ สาวๆพวกนี้กินจุจังเลยอ่ะ เฮ้ยกดกระดิ่งอยู่นั่นแหละ โอ้ไม่ใช่สีนี้ฉันสั่งอีกสีตั้งหากไปเปลี่ยนมันเลย บ้าไปแล้วจะมาเสร็จงานนี้ต้องไปนวดซะหน่อยแล้วเนี่ย ปวดขาจะมัด แกล้งกันอีกแล้วเหรอ ฉันชักจะทนไม่ไหวกับพวกเธอแล้วนะ ลาออก พอกันเท อันนี้เค้กหัวหอม กินเลยเรื่องมากดีนะ กลับบ้านละ สีฟ้าผสมแดงเนี่ยนะงั้นก็ต้องกินทั้งคู่นะสิ ขอบาย ฉุนชะมัด ว้าวโดนัทเต็มไปหมดเลย น่ากินอะ หอม งั้นกินเลยนะ เอาเลยอ้าวนาฬิกาจับเวลาพวกเธอเนี่ยมีเวลาไม่มากแล้วนะรีบกินเร็วใครหมดก่อนชนะสู้ๆนะจ๊ะสาวๆฉันจะโถเคลลี่เต็มปากเต็มคำเชียวให้ตายสิ ของยายเคลลี่ใกล้จะหมดแล้ว เฮ้ยฉันจะทำยังไงดีอ๋อรู้แล้ว เลขสีแดงแบบนี้อย่าให้ฉันผิดหวังกับเจ้าดินสอวิเศษ โดนัทนี่นะว่าสวยนะแม่ จากนั้นก็ แมรี่เธอจะทำอะไรนี่มันมายากลเหรอนึกว่าจะหมดแล้วช่างเหอะในขณะที่เคลลี่กำลังตั้งหน้าตั้งตากินแมรี่ก็ตั้งใจวาดรูปไปเรื่อยๆและนี่ก็เป็นไอเดียที่บ้ามากเอาไปอีกเอาไปอีกเคลลี่ดูโดนัทของเธอสิ อะไรอะมาได้ไงจุดยัดอะไรเข้าไปไม่ได้แล้วอ๋อเคลลี่เธอยังกินไม่หมดเลยนะเนี่ยของฉันน่าจะหมดแล้วนะแต่ว่าฉันกินไม่ไหวแล้ว แมรี่ เธอคือผู้ชนะของเรายินดีด้วยนะจ๊ะคนสวยทำได้ดีมาก ไงสาวๆพร้อมยังอะกล่องเหรออยากรู้จังว่าข้างในมีอะไร งั้นก็เปิดกันเลยละกัน พิซซ่ายักษ์หน้าชีสเน้นๆน่ะแหลมเลยตาฉัน อ่าฮะ กล่องใหญ่ทำไมได้แค่เนี้ยใครมาเล่นตลกกับฉันเนี่ยไม่เห็นใจกันบ้างเลยอะกินคำเดียวก็หมดแล้ว มากินพิซซ่าแสนอร่อยดีกว่า หม่ำเลย ชิ้นใหญ่สะใจจริงๆ แซ่บแซ่บแซ่บ เอางี้ดีกว่า ไดโนเสาร์ ทำเป็นรูปแบบนี้ก็น่าจะกินง่ายขึ้นนะ ดูสิไดโนเสาร์สุดเด็ดเหลืออีกนิดนึงน่ากินมาก ว้าวสุดเด็ดเข็ดทุกรายใครกินรับรองได้ติดใจชัวร์พิซซ่าเสียบไม้ เอาให้ไส้แตกไปเลยอาฮะ หายไปไหนหมดแล้ว เธอแอบขโมยพิซซ่าฉันไปทำเคบับเหรอโทษที ขอกินก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ย ขอบคุณที่มารับชมวิดีโอของเราหวังว่าคุณจะชอบตอนนี้กันนะอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆต่อไป โอ้เรามีคำถามอาหารสีอะไรที่คุณคิดว่าแปลกที่สุดอย่าลืมตอบด้วยนะแล้วเจอกันบ๊ายบาย